สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้กับผมพามาชม การดึงเชือกผัง เตรียมสร้าง ห้องเก็บของครับผม ก่อนอื่นนะครับผมนะต้องถามเจ้าของ โรงเก็บของก่อนว่า จะให้ตั้งอยู่ตรงมุมไหนของที่ดินนะครับ ว่าตั้งอยู่ด้านหน้าด้านหลัง หันหน้าไปอะไรยังไงครับผมถามให้รู้เรื่องก่อนนะครับผม ถึงจะมีการเริ่มดึงผังนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ ห้องเก็บของนี้นะครับ เจ้าของบ้านให้ตั้งห่างจาก แนวเขตรั้วออกมา เป็นระยะ3 เมตรนะครับก็คือจากเส้นตรงนี้นะครับ ไปถึงแนวรั้วตรงนู้นนะครับที่มีเสาเห็นไหมครับที่มีเสานะก็คือ3 เมตร ระยะ การดึงผังเพื่อให้รู้ว่า เพื่อให้เจ้าของบ้านรู้ว่าเราจะสร้างตรงนี้นะ วางอยู่ตรงนี้นะครับ แนวเขตที่เราจะสร้างแนวเขต โรงเก็บของเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังอยู่ตรงนี้ด้านหน้าอยู่ตรงนี้ คือเขาจะได้รู้ครับผมนะแล้วทีนี้ก็ว่า ให้มาดูว่าพอใจไหม แบบนี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับผมนะ ส่วนการดึงผังนะครับดึงผังเชือกนะครับผมเห็นไหมครับ ดูลักษณะครับผมนะ จะมีการตอกไม้ เห็นไหมครับแยกทะแยงครับผมนะสองเส้นครับผมนี่ดูครับ ดึงไปดึงมาเห็นไหมครับดึงไปทางนู้นครับคือระยะ ความกว้าง ก็คือ3 เมตร 50ครับผม ครับสร้างเพื่อความกว้าง3 เมตร 50ห่างจากแนวรั้วก็คือแนวหมุดนะครับผมนะแนวหมุดเขตนะ แนวรั้วด้านนู้นครับคือ3 เมตร แล้วก็วัดมาอีก3 เมตรครึ่งก็คือความกว้างของห้องเก็บของนะครับผม นี่คือลักษณะการดึงเชือกเห็นไหมครับ ดูว่า ดูครับ จะทำเป็นลักษณะมุมนี้ ดึงเชือกนะครับผม ด้านนี้ก็จะเหมือนกันนะครับด้านนี้นะดูครับ ลักษณะการดึงเชือกนะครับดูครับ ดึงเชือกจะเป็นตัวนี้ลักษณะนี้ครับผมนะ ก็คือมุมนี้ไปเส้นด้านนู้นครับผมนะ มุมนี้มาเส้นนี้ครับผมนะ ส่วนการ วัดมุมฉากของตัวผังนะครับ ตัวผังเชือกนะครับ ด้วยการวัดระยะครับผมนะก็คือว่าสมมติเราเอามุมนี้เป็นมุมฉากนะครับเอาตรงนี้เป็นมุมฉากก็คือวัดระยะจากตรงนี้ไปด้านนู้นนะครับผมนะ คือระยะ3 เมตรครับผมนะ คือวัดจากนี้ไปครับผม ไปเส้นนี้ครับ3 เมตรแล้วก็มาร์กไว้ว่า3 เมตรอยู่ตรงไหนครับผม3 เมตรอยู่ตรงไหนครับทีนี้ อย่างสมมุติว่า3 เมตรอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ เราสมมุตินะครับสมมุติ เอา3 เมตรอยู่ตรงนี้ครับผมเราก็ทำเครื่องหมายไว้นะครับ เนี่ย คือระยะตรงนี้3 เมตรนะครับ แล้วก็คือวัดจากมุมเดิมอีกนะครับผม วัดจากมุมนี้นะครับ จากมุมเดิมนะก็คือวัดจากมุมนี้ไปทางนู้น3 เมตรใช่ไหมแต่ถึงที่ผมวางเชือกไว้สมมุติว่า3 เมตรนะครับ จากมุมนี้ วัดไปด้านนู้น4 เมตรนะครับผมนะ ก็คือวัดมาด้านนี้4 เมตรนะครับ ก็คือใช้กฎ3 4 5นะครับผมนะ3 4 5นะครับ เอาสมมุติว่านี่มันนี้เป็น4 เมตรนะครับตรงนี้เป็น4 เมตร ตรงนี้ก็เป็น4 เมตรนะ4 เมตรอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับทีนี้ระยะนะครับผม มุมนะครับ ความกว้างของมุมก็คือต้อง5 เมตรครับผมนะ ความกว้างก็คือจากที่ผมวางไอ้ตัวหญ้านะครับผมตรงนี้คือ4 เมตรใช่ไหม วิ่งไปหาก็คือวิ่งด้านในตรงมุมครับผม ไปหามุมนี้ครับผมไปหามุมนี้ หามุมนี้ หามุมนี้เห็นไหมครับ ก็คือเป็น ระยะของมุมก็คือ เส้น3 เมตรกับ4 เมตร มุมระยะมุมตัดก็คือ5 เมตรครับผมนะคือ3 4 5ถ้าได้3 4 5แล้วระยะแล้วตรงนี้จะเป็นมุมฉากพอดีครับตรงนี้ จะได้เป็นมุมฉากตรงนี้ครับผมนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนะครับ ก็คือว่าวัดจากมุมนี้ครับผมนะ ไปด้านนู้นนะครับ ด้านซ้าย3 เมตร ก็คือวัดจากมุมเดิมนะครับผมวัดจากด้านนี้ไป ด้านนู้นนะครับ4 เมตรนะครับผมนะ ทีนี้มาดูนะครับผมนะ ระยะ ของ3 เมตรครับผมนะ ระยะของ3 เมตร ตรงปลายของ3 เมตรครับกับตรงปลายของ4 เมตรครับผมนะก็คือวัดทะแยงมาแล้วทะแยงตรงมุมฉากนี้ ได้ระยะ5 เมตร ตรงแสดงว่าตรงนี้จะได้เป็นมุมฉากพอดีครับผมนะ ครับผม สำหรับการตอกยึดครับตรงนี้จะใช้เป็นไม้ไผ่ครับผมนะ ก็คือใช้ไม้ไผ่ ครับใช้ไม้ไผ่ตอกแล้วก็ใช้เชือกคล้องแล้วก็ดึงนะครับผมตรงนี้นะครับผม นะส่วนเชือกก็เป็นเชือกไนลอนนะครับผมนะ ใช้เส้นใหญ่หน่อยครับผมเพื่อจะได้มองเห็นชัดเจนนะ ใช้เส้นขนาดใหญ่นะครับเนี่ยดูครับใช้เส้นใหญ่หน่อยครับเพื่อจะได้มองเห็นชัดเจน นะครับหรือเชือกเอ็นก็ได้ครับเชือกเอ็นที่เป็นสีนะ ครับผม ส่วนขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการซอยเพื่อหามุมฉากของตัวตัดของตัวเชือกว่าเพื่อจะวาง ตำแหน่งเสาอีกครั้งนึงครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปอีกครั้งนึงนะครับผม ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ